คุณอำไพสวัสดีจ้า มื้อนี้กับข้าวทำเองของคุณอำไพสิพาลงทะเลจักหน่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้คุณอำไพสิพามาเฮ็ดต้มยำทะเลน้ำข้นจ้าพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนำเด้อจ้าพี่น้อง คุณอำไพก็ไปได้กุ้งกับปลาหมึกสดมาแต่ตลาดจ้าพี่น้อง คุณอำไพก็ซื้อมาสองอย่างนี่ก็ประมาณ 180 บาทจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็เอากุ้งมาแกะเปลือกออกจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็แกะเหลือหัวเหลือหางไว้จักหน่อยจ้ะ เพื่อความสวยงาม แล้วคุณอำไพก็มาผ่าข้างหลังกุ้งแล้วก็ดึงเส้นดำๆมันออกจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าเส้นหยังล่ะ เส้นเมาติ นั่นล่ะจ้ะ เฮาก็กรีดข้างหลังแล้วก็ดึงออกจ้ะพี่น้อง พอเฮาแกะกุ้งหั่นหมึกไว้เรียบร้อยแล้ว คุณอำไพก็สิมาซอยอันผักชีใบเลื่อยจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็บ่ได้ซอยน้อยดอกจ้ะ ซอยพอดีพอดีแบบนี้ล่ะ ส่วนประกอบของต้มยำน้ำข้นเฮาก็สิมีเห็ดฟางจ้ะพี่น้อง คุณอำไพไปได้มามีแต่ดอกน้อยๆ ออเปาะแอะแปะจ้ะพี่น้อง แล้วคุณอำไพก็มีพริกเผาจ้า แล้วก็มีเครื่องต้มยำเฮานั่นล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่นมสดนำจ้า แล้วก็ใส่บักขามหลายจักหน่อยจ้า คุณอำไพมักออกเปรี้ยวๆเนาะ แล้วก็มีพระเอกของเฮาก็คือกุ้งกับหมึกจ้ะพี่น้อง ไปจ้า บัดนี้ไปทำการต้มกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็ตั้งเตาจ้า ใส่น้ำไปแล้วเด้อจ้า แล้วเราก็ตามด้วยเครื่องต้มยำจ้ะพี่น้อง เทลงไปโลดจ้า แล้วก็ตามด้วยมะขามเปียกจ้า ตามด้วยใบมะกรูดจ้า เสร็จแล้วคุณอำไพก็สิใส่คนอร์เพิ่มลงไปหนึ่งก้อนจ้า เพื่อความนัวจ้ะพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนจ้า แล้วคุณอำไพก็ใส่เกลือครึ่งช้อนจ้า แล้วก็ตามด้วยรสดีอีกครึ่งช้อนจ้ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า แต่ว่าส่วนคุณอำไพขาดบ่ได้เลย พอเฮาปรุงรสเสร็จแล้วเฮาก็ปิดฝาไว้รอให้น้ำเพิ่นเดือดจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วคุณอำไพก็สิใส่เห็ดฟางลงไปก่อนจ้า แล้วก็ปิดฝาไว้รอให้เห็ดเพิ่นสุกจักคราวหนึ่งก่อนจ้ะพี่น้อง พอเห็ดเฮาสุกแล้วคุณอำไพก็สิใส่เป็นกุ้งกับปลาหมึกลงไปทีหลังเลยจ้า พอใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปแล้วคุณอำไพก็สิปิดฝาไว้อีกจักคราวหนึ่งจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็บ่ได้กะเวลาเนาะจ้า กะเอาอย่างเดียว บ่ได้เบิ่งเวลาเลย พอใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปแล้วก็ใส่บักเขือเทศลงไปตามทีหลังจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยพริกเผาจ้า พริกเผาคุณอำไพก็สิเอามายีๆๆๆแบบนี้จ้ะพี่น้อง พริกเผาคุณอำไพก็เหลือนิดเดียวหนึ่งจ้ะ มันหมดกระปุกแล้วล่ะ ก็เลยได้ใส่ส่ำนั้น บาดนี้เฮาก็ใส่เป็นผักชีใบเลื่อยจ้า ที่เฮาซอยไว้เนาะจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วก็คนเบิ่ง ก็ทุกอย่างก็พอดีจ้า น้ำก็พอดี พระเอกของเฮาอยู่นี่จ้าพี่น้อง ต้มยำน้ำข้นของเฮาขาดบ่ได้ก็คือนมสดจ้าพี่น้อง คุณอำไพก็เทลงไปหลายเติบจ้า เป็นเคิ่งกระป๋องพู้นล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ต้มค่อนข้างหม้อใหญ่จ้า นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่ต้มยำทะเลน้ำข้นของคุณอำไพจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ จ้าพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมรับฟัง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า